สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านมหาไทยได้มาเยี่ยมนะคะหรือมาตรวจสอบนะคะการสร้างบ้านความคืบหน้าในการจะส่งมอบบ้านให้กับน้องน็อตค่ะนะคะ ซึ่งน้องน็อตเองอยู่หมู่ห้านะคะตำบลขวนทองอำเภอขนอมค่ะ และวันนี้ท่านนายอำเภอพรเทพท่านก็มาอยู่กับเราพร้อมด้วยปอวุโซนะคะ มีแดนนี่ด้วยนะคะปอวุโซเป็นปอวุ
หากไม่ไหวมองไปบนท้องฟ้า
ท่านผู้ว่านะคะเป็นห่วงมากค่ะมาเยี่ยมด้วยนะคะ
ให้ดอกไม้เป็นหนึ่งใจที่ลอ
ค่ะ ค่ะ ดูค่ะ นะคะ
ยแค่เธอไม่ต้องกลัว
การ ด้วยนะคะ ผู้ที่มีส่วนร่วมหลายครั้งตอนนี้บ้านหลังนี้สร้างไม่ได้ตอนช่วงแรก
เธอ ยังสวยงา
ใจ นะคะของทีมงานก่อสร้างแล้วก็ชาวบ้านจะแม่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แล้วความที่ผันพื้นมั้งแถวนี้
ก็ชาวบ้าน อาก้าเรา
ค่ะ อ่า อ่าสวยกัน
กาสาม
ค่ะบางคนก็เอาให้มาให้แสดงว่าบ้านหลังนี้ของน้องน็อตเนี่ยมันมี เขาเรียกว่า คืนชีวาคืนชีวิตก็คือคืนสังคมชนบทนะคะก็จะกลับมาสู่บ้านหลังนี้
ครับ ครับผม ครับผม
สังคมชนบทคือไรเราได้มาพูดคุยได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้มีน้ำใจซึ่งกันและกันค่ะมาดูหน้าบ้านของน้องน็อตนี่ใหญ่มากแค่ไหนค่ะโอ้โหประมาณการก่อสร้างเท่าไรเดี๋ยวนะคะปาราโดโซจะทำรายงานชี้แจงไปนะคะนี่ค่ะมาดูนะนี่คือห้องอะไรอะผู้ใหญ่ตรงนี้
ห้องห้องทุกกับห้องห้องมีห้องห้องหนึ่งห้อง
ห้องโถงโอ้มีห้องโถงด้วยนะ ห้องโถงนะร่างใหญ่นะซึ่งตรงนู้นห้องเลยหลาผู้ใหญ่พาไปแต่กันนะ
ครับผม ตรงนู้นห้องนอนห้องนอนห้องครัว
ไอ้อยากร่มจังสร้างใหญ่โตนะ โอ้มาท่านนะซึ่งมีห้องอะไรนี่
นี่ห้องนอนกับนี่ครัว
อ๋อเราจะมีห้องเลยห้องนอน
ครับผมถึงกับเพื่อความให้ดูกว้างขึ้นกับเวียงห้องน้ำไว้ไว้ด้านนอกแล้วก็มีทางเข้าครับผม
ซึ่งห้องน้ำเราไว้ข้างนอกไงนะ ซึ่งตรงนี้เราทำห้องน้ำ
ครับแต่ว่าห้องน้ำยังยังไม่ได้ก่ออีกทีแต่ว่าก่อท่านไว้แล้ว
เออ เออไม่ปื้อไม่ปื้อตรงนี้จะเซ็ตแหละซึ่งผู้ใหญ่คาดว่าจะเซ็ตวันไหนส่งมอบได้เนี่ย
ผมว่าหลังจากนี้ไม่เกินเจ็ดวันตั้งไว้ไว้ไว้ซี่
นู่ห้อง ไม่เกินเจ็ดวันจบนะได้ส่งมอบ ก่อนปีใหม่วันเด็กยังให้เขาวันเด็ก
ครับผมบ้านบ้านเลขที่โมกไว้ได้เรียบร้อย
โอ้ลูกข้างนี้ยังมีห้องนอนอีกนะยังมีห้องนอนแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันอ่าปอแอนเราจะไปดูสำรวจห้องนอนก่อนห้องนอนก็ใหญ่ทมใหญ่ทำนะนอนกันบายนะแบบนี้นะ โอ้น้องน็อตนอนบายจังกว้างกว้างนะ นะคะกว้างกว้างเลยใหญ่โตมโหฬาร ระทึกระทึกเลยทีนี้ค่ะ นี่คือบรรยากาศวันนี้แต่ความสำเร็จตรงนี้เดี๋ยวให้ปอโซ่เรารายงานนะคะนะคะรายงานจากปอโซ่นะคะหมู่ห้าตำบลขวนทองเชิญเลยค่ะรายงานพ้นเลยค่ะ
ครับครับตอนนี้ความคืบหน้าของการสร้างบ้านก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ โดยความเมตตาจากคุณนายนะครับที่ว่าได้มาเยี่ยมบ้านแล้วก็มีดำริที่จะให้สร้างบ้านให้น้องน็อตนะครับถึงที่บ้านเนี่ยอยู่ทั้งหมดด้วยกันสี่คนนะครับมีคุณยายถึงก็ทุกเคยเคยทุกรถชนแล้วก็แกก็สติไม่ค่อย
ค่ะค่ะ ค่ะ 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 จะดีเท่าไร
ดีเท่าไหร่แล้วก็มี ล้านอยู่สามคนนะครับอันนี้ก็ได้โดยความร่วมไม้ร่วมมือของทุกภาคส่วนนะครับผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นแล้วก็ต้องขอบคุณทางคุณนายนะครับที่อนุเคราะห์ทางวัสดุนะครับนะครับช่วยกันครับผม
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะช่วยกัน ค่ะก็วันนี้เรามีจิตผู้บริจาคนะคะหลายๆฐานอย่างบริษัท ชมพูเวอร์ก็ช่วยด้วยนะคะแล้วหลายๆฐานค่ะเอาละค่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตที่ดีเป็นข่าวดีสำหรับตำบลขวนทองหมู่ห้านี่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เราจะมอบบ้านให้น้องน็อตนะคะลายเชิญทุกท่านมารวมเป็นสักขีพยานในการมอบด้วยนะคะขอบคุณค่ะ